เล่นไม่เป็นนะเธอ
ก็นี่ไง
เธอกดยัง
กดแล้ว อ่ะ ก็เล่นแค่เนี้ย จะมีอะไร
ทำไมเธอไม่ลอยเลย
อยู่แล้วนะ
อุ้ยชอบอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
โอ้โหชอบ
นี่ก็ไป
เธอไม่ลอยเลย
เอาไปทำที่สวนก็ได้เนี่ย
หูเธอหนักมาก
ใช่ เอาไปทำที่สวน อุ้ยนี่เจอเจออีกแล้วเจอหวายแล้ว นี่ไงเถาตายตายนู่นนู่นขึ้นไปนู่น มาจากไหนอะ
เออทำไมเธอไม่ลอยเลย
ฮะ ก็นี่ไง
ฉันพยายาม
ไม่เธอ ถอยหลังไป
เธอทำไมอ่ะ
มันจะได้ลอย
มันไม่ลอยค่ะเธอหนัก
ถอยหลังไป มันจะได้ถ่วงน้ำหนัก
โอ้โห
อยู่งั้นนะ พอแล้วพอยัง
เหนื่อยเหรอ
ไม่ได้ไปทำอย่างอื่น
ไปดิ ไปฟอร์มูล่า สนุกอ่ะ
ไม่ที่นั่งนั่งตรงนี้
ใช่เหรอโอ้โห
อุ้ยหวายนู่นไปทางไหนมาจากทางไหน นี่นี่ นี่ลำเล็กๆนี่ นี่ เนี่ย เนี่ยหวายที่เขาไปสานเนี่ยมันต้องรอให้เป็นอย่างนี้ เนี่ยไปทำทำไอ้นี่หวายเดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อกัน
เห็น